โอ้ย ข้างหน้ามึงแน่ มึงแน่
ดังหลายเขาสิฮอดเลย
ไป เพิ่นไปบ่ได้ เพิ่นก็ฝืนเด้บัดนี้ เอาไป เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนเส้นทางค่ะ โอ้ย ขออนุญาตถ่ายคลิปให้ด้วยนี่
เออ เอาโลด อยู่ในรถพุ้นนะ
บ่ หาขายหรือหากินล่ะ
หากินครับ
แม่น
ได้บ่หลาย
ไหนดู โอ้ ดอกตุปุตุปิงสิ เอา เยายย่างผ่าน เยายคือบ่เห็น ใดมันขึ้นแบบจังไดตอนแรกนี่ ตุปุจังซั่นเลยอ่ะ
ครับ หาง่ายๆ ลง
นี่ โอ้ย ดอกนี่น้อย เยายก็เอา เยายขอก่อน
เอาโลด
เยายอยากได้ เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว พร้อม <laughs> นี่ ได้แล้ว เอาดอก ไปค่ะทุกคน วันนี้แววน้อยจะพาทุกคนไปหาเห็ดอีกแล้ว ใส่รองเท้าอีโอบหน่อยค่ะ อ้าว ไอ้ซาดเตรียมตัวแล้ว เอามอไซค์กันไป พุ้นน่ะ โอ้ย ได้ทั้งเสียม ได้ทั้งตะกร้าน้อย ไปค่ะ ไป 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 เตรียมพร้อมทุกคน มา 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 ไปหาเห็ดกันค่ะ อ้าว ไป เส้นทางนี้เลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ เดี๋ยวสิไปหาเห็ดอีกรอบนี้ ไอ้ซาดนำทางไปค่ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นเขาไปหาเห็ดบ่ รถคันหน้าพุ้น เบิ่งทรงน่ะ น้ำ น้ำ มื้อนี้แววน้อยใส่เกิบอีโอไป
เปลี่ยน
โอ้ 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 โอ้ย น้ำ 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 มื่น มื่น มื่น
ครับ
โอ้ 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 ปลาสโหน
มีบ่
ไปพู้น ไปปลายทางก่อนพู้น อุ้ย มื่น อุ้ย น้ำขึ้นหลายเลยนี่เนาะ น้ำ ฝนตกแฮง
เขาเลยใส่กางเกงขายาวมาอีกแล้ว
ใส่ขาสั้นแล้ว ไอ้หญ้ามันบาดขา
เออ
นก ทางไปหาเห็ด โอ้ มื่นตัวนี้ มื่นตัวนี้ โอ้ มื่น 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 โอ้ย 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 มื่น กะยังวะ โอ้ย ต้องย่างเข้าไปบ่ โอ้ย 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 มื่นน่ะ ไปบ่ได้
ฮะ
โอ้ย ย่างไปก็ยังติดอยู่ว่าซั่น พุ้นน่ะ อุ้ย บ่ได้ อัน บ่เคยมา บ่เคยมาเด้ ก็เลยนึกว่าไปได้เห็นไหม เออ ล็อกไว้ข้างนอก ย่างไปเอา พุ้นน่ะ เป๋มาเลย โอ้ย พุ้นน่ะ ติดล้อแล้ว ไปบ่ได้แล้ว เห็นบ่นี่ ย่างก็ติดเกิบแล้วนี่ พุ้นน่ะ ป๊าด พ่อเอ๋ย ขี้ตมติด ติดเกิบ เอาออกไปจอดข้างนอก พุ้นน่ะ ข้างหน้า พ่อมึง
จอดตรงนี้
บ่ โอ้ย ข้างหน้ามึงแน่ มึงแน่
เสียงดังหลาย เขาสิทอดแห
ไป เพิ่นไปบ่ได้ เพิ่นก็ฝืนเด้บัดนี้ ไปหาหม่องจอด อ้ายเพิ่นมาตก มาหว่านแห อ้ายส่วนมากได้ปลาหยัง
ปลากระดีครับ
ปลากระดีหลายบ่ บ่มีปลาค่อบ่
มีคือกันครับ บ่ค่อยได้แหทีครับ
ปลาค่อกับปลาใหญ่บ่ทันดอกแหที
อุ้ย ส่ำนี้ก็ติดแล้ว ไปย่างไปเฮาบัดนี้ กลับได้บ่ล่ะบัดนี้เฮาอะ
มาแต่ไสล่ะ มาแต่บ้านเอื้อบ่ โอ้ อยู่เฟส 1 ตัว เฟส 3 อ๋อ หาเบิ่งเห็ด ฝนมันตก เห็ดเพื่อที่ออก
เบิ่งฮอยรถไอ้สาด ไอ้สาดพามาเบิ่งแหน่ โอ้ย เพราะว่าตอนแรกบ่มีรถมาก็เลยบ่มีฮอยรถ นึกว่ามันบ่เละ ที่ใดได้เละ แล้วบัดนี้สิกลับจั่งใด
พุ่นน่ะ ปลาหมอหลายหลายตัว
ขี้ตม
แต่ว่ามันเป็นผักตบ
หลายปานนี้เบิ่งแหน่ โอ้ยเนาะ
แหยาก
เบิ่งไอ้สาด โอ้ เพิ่นหว่านแหแล้ว เพิ่นหว่านแหแล้วได้บ่บุ ไป โอ้ย ขี้ตมติดเกิบแล้ว ผ่านมาก็เจอดอกรัก ไป มาเส้นทางเก่า แต่ว่าลูกค้าบอกว่าให้เลยไปป่าปืออีกหม่องหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วมันสิพ้อเห็ด เพราะว่ามื้อนั้นแววน้อยมา บ่ได้ไปป่าปือหม่องนั้นนะคะ แล้วแววน้อยก็ไปย้อนกลับไปหาอีกป่าหนึ่ง เดี๋ยวแววน้อยจะพาทุกคนไปเด้อ แต่ว่าตอนนี้แววน้อยย่างก็หนักขาค่ะ เอาไปเบิ่งไป ความอยากกินเห็ด บ่อยากซื้อเห็ดหลาย <laughs> บ่อยากซื้อเห็ดแพง โอ้ คุณป้าบอกนะคะ ว่าต้องไปหาเห็ดทางนู้นนะคะ แล้วมันเข้าได้กี่เส้นทางคะ อันนี้ป้าก็ไปหาเห็ดเหรอ คุณป้ามาหากุ้งกันนะคะ ตกกุ้ง แต่เราจะไปหาเห็ดค่ะ คนละเส้นทาง
ต้องเดินฝั่งนู้นเหรอ
ถ้างั้นเราก็ข้ามไปทางนู้นพ่อ แต่เราต้องเดินไป จ้า อ้าว ฝั่งนี้มันทะลุฝั่งนู้นได้ไหมคะ เนาะ จ้า
น่ะ รถผมก็ติดอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไปไม่ได้เลย <laughs> ขี้ดินมันอุด
เจ๊หวาน เจ๊หวานต้องจำไม่ได้ว่าขายก็บอกเป็น
แกไม่เห็นหน้าหนูชัดไง ไปไป เดี๋ยวหนูไปก่อนค่ะคุณยาย เมื่อกี้คุณยายจำได้นะคะ ว่าร้านค้าขายของหน้าเฟส 1ไง แกว่านะ ไป แววน้อยต้องย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งที่ว่าเขาไปหาเห็ด เอาขี้ดินออกจากรองเท้าก่อน ตอนนี้นะคะ แววน้อยกับพี่ชาติก็มาอยู่ในป่าสโหนแล้วนะคะ ทุกคน ไอ้ซาเพิ่นก็เล็งหาอยู่ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่แววน้อยยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเดินมาเส้นนี้แล้วก็เลยหาทางนี้ก่อนค่ะ คันมีปลาก็เอาปลาก่อนเด้อบัดนี้ บ่เจอปลาหมอบืนขึ้นมาเนาะ แววน้อยพ้อเห็ดก็พ้อเห็ดนั่นดอกขาวนั่น เห็ดขอนเนี่ย แววน้อยมาหาเห็ดตับเต่า ทางย่างพอออดหลอด ย่างไป ปกตินี่สิเอารถเข้ามาได้นะคะ ฝนตก ทางเละมากเลยค่ะ แววน้อยก็เอาเข้ามาบ่ได้ นี่ก็เพิ่นว่าไปเลยป่าปือไป จนพ้อ นี่มีทุ่งนาอยู่หม่องนี้ แววน้อยย่างจนมาทะลุทุ่งนาของชาวบ้านค่ะ คันได้ยินเสียงตามสายคือ เสียงตามสายของโรงพยาบาลนะคะ เพิ่นประกาศ อุ้ย มาพ้อทุ่งนา ตรงนั้นก็เป็นหลังหมู่บ้าน อุ้ย นกมาหากินปลา มีปลาบ่อน ว่ายน้ำ เป็นตาว่ายน้ำข้ามไปรถเนาะ หืม เออ ยาขีดเข่า เออ กระแตแต่แวด นกกระแตแต่แวด
ปลาพุ่นน่ะ
เอาไป เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนเส้นทางค่ะ เพราะว่ามาฟาวนะคะทุกคน ไปไปไป เพราะว่าอันเขาว่าต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บ่แม่นฝั่งที่แววน้อยพามาแหม เพิ่นบอกว่าป่าปืออีกทางหนึ่ง ปู๊นทางข้างหลังแววน้อยค่ะ ต้องย่างข้ามไปทางพุ้นนะคะทุกคน หนทางทุลักทุเลมากเลยนะคะ เดินลุยขี้โคลนขี้ตมฝนตก ไอ้สาดเพิ่นหิ้วตะกร้าซอยแววน้อยไปกับเสียมน้อย ใกล้ฮอดรถแล้ว รถก็ติดขี้ตม สิกลับบ้านได้หรือเปล่าก็บ่รู้ค่ะ ตอนนี้เหงื่อแววน้อยออกหลายแล้วค่ะ เปียกเบิดแล้ว ขนาดบ่มีแดดเด้นี่ นี่คลองน้ำ คลองน้ำนี่ยาวไปฮอดพุ้น แววน้อยต้องไปเดินฝั่งพุ้นนะคะ ต้องข้ามไปฝั่งพุ้น เพิ่นว่ารถเข้าไปบ่ได้ ต้องย่างเอาว่าซั่น เดี๋ยวแววน้อยสิลองไปกับไอ้ซาดเด้อค่ะทุกคน ไอ้ซาดเพิ่นแกะรถเพิ่นแล้ว แกะขี้ตมออกจากรถ เพราะว่าคันบ่สังเกตนี่มันบ่มีฮอยรถมาเลย ก็นึกว่าดินบ่หล่มนะคะ อุ้ย อ้ายเพิ่นตกแห เพิ่นกลับบ้านแล้วนั่น ขี้ตมหลายขนาด ป๊าด เต็มบังโกนเลย ขนาดเฮามาไอ้ไกลๆ นึงเนาะ
เป็นดินเหนียว
พุ้นน่ะ ทางตุปัดตุเป ตุปัดตุเปไป <laughs> อันนี้คือเส้นทางฮอยรถแววน้อยเด้อค่ะ เดี๋ยวแววน้อยสิข้ามไปฝั่งพุ้นกับไอ้ซาด ใดๆ ก็ได้มาแล้ว ต้องหาเห็ดกลับบ้านให้ได้ค่ะ เหยียบฮอดสายไฟมาขี้ตมก็ได้มึง โอ้ยเนาะ ทุ่งนากับข้าวงามงาม เพิ่นปลูกข้าวใหม่ ถอยรถ จูงรถออก ดีเด้อนี่แววน้อยมากับไอ้ซาด บ่งั้นนี่เมื่อยเลยตอนจูงนี่ ต้องจูงมาฮอยรถเก่าเนาะ หมู่เนาะ หมู่สี่โต เอาหมู่ย้านแล้ว เอาหมู่คือย่างกลับบ้านแล้วเนาะบัดนี้ หมาผู้ใดก็บ่รู้ ไปซอยดันรถแหน่ ไปนั่น ไอ้ซาดมาบ่ได้ ไอ้ซาดบอกว่ามาซอยดันแหน่ว่าซั่น ไอ้ซาดเพิ่นกำลังแคะขี้ดินออกนะคะ ขี้ดินมันเป็นดินเหนียวเนาะ มันก็ออกยาก ต้องพอกันเขาพากันเอาปูนออกเนาะ เวลาขี่ไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาน่ะ ยามฝนตก ลำบากหลาย อยากกินเห็ด
เดี๋ยวนั้นมีเสียมมา
เออ ยังว่า
แล้วจบเลยเนี่ย สิแคะจังไดเลย
ได้บ่ ได้บ่ ต้องไปฮอย ทางฮอยเก่า ต้องใส่บิดซอย โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย ตุ๊บปับตุ๊บเป๋ไปเลย เบิ่งแหน่ พรรคพวกย่างหนีโลด จอดไว้นี่ละ หอบแหกๆ เลยบัดนี้
จอดเลย
เออ จอดไว้นี่ก่อนบัดนี้ อ้ายเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่นี่ นี่เป็นคลองส่งน้ำชลประทาน เดี๋ยวแววน้อยสิข้ามไปฝั่งทางพุ้นเด้อค่ะ ไปหาเห็ดต่อ ถึงจะใช้เวลา แววน้อยต้องมีเห็ดตับเต่ากลับไปค่ะทุกคน ไอ้สัตว์ <laughs> เพิ่นว่า ท่าอยู่นั้น เพิ่นว่า เอาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ ความยากลำบากกว่าสิได้กินเห็ด เดี๋ยวไปต่อหาเห็ดเลยค่ะ เบิ่งไอ้สาดเพิ่นไป เพิ่นบอกว่ามันเป็นดินเก่าไปได้อยู่ บ่ติดคือฝั่งพุ้น เพราะฝั่งพุ้นมันเป็นดินถมใหม่ เพิ่นว่า จอดไว้หม่องนั้นบ่ ไปค่ะ แววน้อยพาย่างลัดทุ่งนาไปนะคะ ตรงนั้นนะคะ จะเป็นวัดร่มโพธิ์ค่ะ ที่มีองค์พระอยู่นะคะ อยู่มุมนู้นนะคะทุกคน ไปเดินกันกับแววน้อยเลยค่ะ ไอ้สาดนำหน้าไปไกลแล้ว บรรยากาศดีดี ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ไอ้สาดแวะแล้ว ป่าเห็ด แววน้อยเห็นชาวบ้านเขาหาอยู่นะคะ ตอนนี้ อยู่หม่องนั้น แล้วบัดนี้ไอ้สาดเพิ่นย่างเบิ่งนั่น เพิ่นว่าเขาหากันแล้ว เพิ่นว่า เพราะว่าแววน้อยมาซ้า จั่งใดก็ขอให้ได้หม้อแกงหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ แววน้อยย่างหาจนเมื่อยแล้ว รถก็ติดขี้ตม พู้นป่าทางพุ้น พุ้น เพิ่นเอารถเข้ามาแต่ทางใด พุ้นย่างลัดไปทางเพิ่นพุ้น นี่ล่ะต้นสโหน เพิ่นขึ้นนำต้นสโหนเด้ เสียงนกฮ้องไหม นี่วะ มันเกิดในป่าเนาะ ฮอยเขาหาแล้ว หาเห็ดบ่
แม่นครับ
โอ้ย
ได้บ่
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ครับ
ได้หลายบ่ ได้ดูดู โอ้ย ขออนุญาตถ่ายคลิปให้ด้วยนี่
เออ เอาโลด อยู่ในรถพุ้นนะ
บ่ หาขายหรือหากินล่ะ
หากินครับ
แม่น
ได้บ่หลาย
ไหนดู โอ้ ดอกตุปุตุปิงสิ
แม่นครับ
ยังบ่ดำคัก
น้อยอยู่
นี่บ่ โอ้ จังซั่น
อยู่ในหน้ารถคุณครับ ผมหา
นี่แหม เยเด็ดเต็มตะกร้าเลยนี่
เออ
<laughs> พุ้น ตอนแรกบ่ฮู้ บ่เคยมา ว่าอยากหาเลย
ผมมาเอาอยู่นี่แหละเมื่อวานเนี่ย
บ่
ครับ
มันขึ้นทุกมื้อบ่
มื้อเช้าเขาก็เอาไปสองกระสอบ
อีหลีอ่ะ
อีหลี
มันขึ้น
อยู่ข้างหน้าเนี่ย ออกไปเนี่ย ออกไปซอยเนี่ย
เออ
ตั้งแต่ทางเข้ามันน่ะ หาอะไรเบิดเลย
เข้าทางไหน
นี่ฮะ
เยเข้าทางพี้ เยอยู่หมู่บ้านพี้
นี่ เข้านี่เนี่ย มาหนองไม้ซุงมาเลย รถตัดมานี่เลยกลับมานี่
อ๋อ
หาได้เลย ได้เบิดเลย ผมเอาเมื่อวานเอาแถวนี้แหละ แต่บ่ทันเขา ผมมาสาย
อันนั้นเขาหาไอ้ขายกันละมั้ง
บ่ หากิน
บ่
เจ้าของบริษัทของโอโซนนี่ครับหากิน
อ๋อ
หากิน
หากินตัวไปหลายแท้
จักคนไปเห็นยังไง ได้เป็นกระสอบเป็นไงวันหนึ่งขาวอีก เพียบเลยล่ะ ผมเช่าเนี่ย ก่อนผมจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ก็ให้เยได้พอแกงจักหน่อย เยซื้อเขาโลละ 100 กว่า เยอยู่หมู่บ้านข้างหน้าพุ้น
ที่ไหน
โอ้ ต้องซอกหาจังเพิ่นพ่อ เอา เยย่างผ่านเยคือบ่เห็น ใดมันขึ้นแบบจังไดตอนแรกนี่
นี่
ตุปุจังซั่นเลยอ่ะ
ครับ หาง่ายๆ ลง
โอ้ นี่ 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 อ้าว บ่แม่นหอยตัวนี้นี่แหม
บ่หอย
พอแล้ว นี่ เว้ย ดอกนี่น้อย เยก็เอา เยขอก่อน
เอาโลด
เยอยากได้ เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว พอมึง <laughs> นี่ ได้แล้ว เอาดอกหนึ่ง เอา น้องเอาให้